นะคะเพลงต่อไปเป็นเพลงของ Patcha เหมือนกันค่ะ เพลงนี้ความหมายดีชื่อเพลงว่าไม่เสียใจที่ได้รักเธอค่ะ ฉันก็มันเหมือนคนทั่วไป รอคอยความรักที่จริงใจ ไม่ต้องการจะอยู่คนเดียวไม่ต้องการโดดเดี่ยวเดียวดาย มีหัวใจแค่อยากจะใช้ รักใคร สักคน ไม่อยากจะทนเหงาคนเดียวอีกต่อไป มาถ่ายข้างหน้ามาถ่ายข้างหน้า แล้วก็ได้พบเจอกับเธอ เจอคนในฝันทั้งที่ลืมตา เธอพาสิ่งดีๆที่ยังไม่มีใครให้กันมาให้ฉันสมากมายและใจ ที่เก็บไว้ ในที่สุดคงถึงวันได้ลองใช้ รักใคร สักที จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้าย มีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ฉัน มันจะอยู่ สมมติว่าในวันหนึ่งเธอนั้นจะเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ ทั้งหัวใจ รักใครคนหนึ่ง ก็ไม่รู้วันต่อไป เลยทำวันนี้ให้ดีพอ พอเพียงกับสิ่งที่คนคนหนึ่งนั้นพึงจะให้กัน มันไม่มากมายและใจ ที่เก็บไว้ ในที่สุดวันนี้ก็ได้ลองใช้ รักใคร สักที จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้าย มีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ฉันมันจะอยู่ สมมติว่าในวันหนึ่งเธอนั้นจะเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ หัวใจ รักใครคนหนึ่ง ซึ่งจะบอกและย้ำอย่างนี้ จะมีอะไรเปลี่ยนไป ฉันจะไม่เสียใจ ที่วันนี้ ได้รักเธอ แค่เธอคนเดียวคนนี้ได้ยินไหม มีเธอเท่านั้นตราบลมหายใจ ของฉันมันจะอยู่ สมมติวันใดวันหนึ่งเราสองคนเปลี่ยนไป ยังไงชีวิตก็ยังได้ใช้ ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง ซึ่งฉันเป็นสุข ใจ ที่ได้รัก เธอ ขอบคุณค่ะ พี่ แฟนคลับคุณแจซอนนี่วัยรุ่นนะคะ <laughs> นะคะก็ ไม่เสียใจที่ได้รักเธอนะคะซาบซึ้งกันไปแต่ว่าวันนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ย Patcha เสียดายมากเลยจริงๆน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะไม่นึกว่าจะมีของดีๆขายเยอะขนาดนี้แล้วก็มีสลากด้วยใครได้จับจองซื้อสลากกันบ้างไหมคะ ไม่เลยได้ข่าวว่าหมดแล้วด้วยนะคะนี่เขาแจกรางวัลไล่ไปตั้งแต่ BB นะ ไม่ว่าจะเป็นจี้เพชรนะคะหรือว่าเป็นที่พักเป็นตั๋วเครื่องบิน โอ้โหเต็มที่มากๆแล้วก็ดูจากธงนะคะเราอาจจะได้บินไปหลายประเทศด้วยกันนะคะแต่ว่าเมื่อกี้สอบถามมายังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้บินไปไหนบ้างยังไงใครที่ซื้อสลากเอาไว้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วกันนะคะถ้าสมมติว่าได้ BB ซ้ำกัน2เครื่องหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวพัน standby รออยู่ข้างหลังรับต่อได้ <laughs> ค่ะยังมีอีกหนึ่งเพลงนะคะก่อนจะไปสนุกสนานกับวัยรุ่นของเรานะคะน้องก็รออยู่เต็มที่แล้ว